สวัสดีครับพบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้ครูโยขอนำเสนอในเรื่องของสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับจัดทำโดยคุณครูโยนะครับเจ้าหญิงแห่งวงการภาษาไทยนะครับคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ศิริวิศาลสุวรรณนะครับคุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ ก่อนอื่นนะครับเช่นเดิมครับเรามากล่าวบทวันทาครูโยกันก่อนนะครับนักเรียนทั้งหมดประนมมือนะครับแล้วก็กล่าวพร้อมกันนะกราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัฐและพระคุณของหนังสือสิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า วันนี้นะครับครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสไลด์สวยๆนะครับที่ครูโยนำมาจากเพจภาษาไทยไวโจบายครูหมิวด้วยนะครับ วันนี้เรื่องที่ครูโยจะสอนก็คือสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวดูเหมือนจะยากนะครับแต่จริงๆเนี่ยง่ายมากๆเลยนะวันนี้ครูโยจะมาสอนให้นักเรียนนะวิเคราะห์แล้วก็แยกได้ว่าอะไรคือสำนวนอะไรคือสุภาษิตแล้วอะไรก็คือคำพังเพย เริ่มต้นนะครับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะครับสำนวนคำพังเพยใช้เปรียบเปรยแต่โบราณรู้น้อยพลอยลำคาญหนอนหนังสือมือสะอาดภาษิตให้ข้อคิดนำชีวิตห่างผิดพลาดสอนใจไม่ประมาทจงเตือนตนด้วยตนเองนะครับ เรามาทราบความหมายกันก่อนนะว่าสำนวนเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับเด็กๆสำนวนก็หมายถึงถ้อยคำหรือข้อความนะครับที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานโอ้โหแบบนานมากๆเลยมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่นั่นเองครับสังเกตได้จากอะไรครับสังเกตจากสำนวนเนี่ยจะสั้นนะครับกระทัดรัดกระชับได้ใจความนะครับความหมายไม่ตรงตามตัวเช่นกาคาบพริกแกะดำคลุมถุงชนปอกกล้วยเข้าปากเป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างสำนวนที่ครูโยยกมาให้ในวันนี้กันเลยดีกว่า นะครับสำนวนแรกนะครับตัวอย่างนะปอกกล้วยเข้าปากนะครับก็หมายถึงง่ายๆเช่นงานนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสำนวนที่สองนะครับตัวอย่างนะกาคาบพริกหมายถึงลักษณะที่คนผิวดำนะครับใส่เสื้อผ้าสีแดงหรือสีฉูดฉาดตัดกับสีผิวนักเรียนก็สังเกตไปที่กานะผิวกาเนี่ยก็คือเป็นสีดำใช่ไหมครับคาบพริกก็คือสีแดงอันนี้แหละนำมาจากอันนี้นั่นเองนะเป็นสำนวนนี้ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่3นะครับแกะดำนะครับหมายถึงคนที่ทำอะไรผิดแผกไปจากกลุ่มนะครับใช้ในทางไม่ดีนักเรียนสังเกตดูนะเห็นไหมแกะส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะแต่อันนี้ก็เป็นสีดำนั่นเองก็คือมันแตกต่างนะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสุภาษิตแล้วนะครับสุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวแนะนำสั่งสอนเตือนสติด้วยหลักความจริงส่วนมากเป็นคำคล้องจองมีจุดมุ่งหมายเพื่อการสั่งสอนเตือนสติให้คิดนะครับหลักสังเกตนะเกี่ยวข้องกับศาสนาโดยส่วนใหญ่นะครับนักเรียนเป็นคำสอนไม่มีการเสียดสีหรือติชมอย่างคำพังเพยเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหว่านพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นเป็นต้นนะครับ เราก็มาดูตัวอย่างสุภาษิตที่ครูโยยกมาในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่1นะสุภาษิต คนดีผีคลุ้มนะครับหมายถึงคนทำดีย่อมแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง เสมือนมีเทวดาคุ้มครองนะครับเอาง่ายๆถ้าเราทำดีไม่ว่าจะเป็นผีหรือเทวดาก็คุ้มครองเรานะครับแต่ถ้าเราทำชั่วเนี่ยแม้แต่ผีหรือเทวดาก็จะไม่คุ้มครองเรานั่นเองครับเด็กๆเป็นสุภาษิตที่2นะครับเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะครับหมายถึงการหลงผิดคิดว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีจนทำให้ได้รับผลลบ ที่ตามมาจากการหลงผิดนะครับนักเรียนดอกบัวคือสิ่งที่ดีแต่ถ้าเรียน มองดอกบัวเนี่ยเป็นกงจักรก็คือสิ่งไม่ดีนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับของสุภาษิตนะรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาครับหมายถึงผู้ที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนทำแต่สิ่งดีงามก็จะพบกับความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและในทางตรงกันข้ามกันนะครับผู้ใดไม่ขยันศึกษาเล่าเรียนทำแต่สิ่งชั่วร้ายก็จะพบเจอกับความยากลำบากหาความเจริญมิได้นั่นเองครับ เรื่องสุดท้ายแล้วนะก็คือคำพังเพยนะครับคำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นเป็นความหมายกลางๆไม่เน้นการสั่งสอนแต่แฝงข้อคิดหรือคติเตือนใจให้นำไปปฏิบัติได้นะครับแต่ใช้ในทำนองเสียดสีประชดประชานเพื่อให้สะท้อนความคิดนะครับหลักการสังเกตนะเด็กๆคำพังเพยมักจะ เป็นไปใน แนวทางประชดประชานแต่แฝงข้อคิดเช่นหัวล้านได้หวีไก่ได้พลอยคางคกขึ้นวอสีซอให้ควายฟังเป็นต้นครับ ตัวอย่างของคำพังเพยที่ครูโยยกมาในวันนี้นะครับ ตัวอย่างนะคางคกขึ้นวอหมายถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อยเมื่อได้ดีมักหลงลืมตัวนะครับแสดงกิริยาเย่อหยิ่งจองหองนะครับคางคกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต่ำนะวอเนี่ยสำหรับกษัตริย์หรือว่าชนชั้นสูงนะพอมันขึ้นวอเห็นไหมครับก็จะลืมกำพืชของตนเองนั่นเองครับ ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับสีซอให้ควายฟังครับหมายถึงแนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบมักไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่านะครับก็คือเขาเปรียบกับควายเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรหรอกถึงเราสีซอเพลงเฉพาะขนาดไหนควายก็ฟังไม่รู้เรื่องนั่นเองครับ เป็นตัวอย่างที่3นะครับทำนาบนหลังคนหมายถึงหาผลประโยชน์ใส่ตัวอย่าง สบายๆบนความลำบากทุกข์ยากของผู้อื่นนะครับนักเรียนลองสังเกตนะปกติเราทำนาเราก็ทำบนผืนนาใช่ไหมครับแต่อันนี้เขายกตัวอย่างว่า ทำนาบนหลังคนคือคนเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะต้องทำงานใช่ไหมครับแต่เราอ่ะไปทำงานบนหลังของคนอื่นเห็นไหมครับก็หาผลประโยชน์ ของคนอื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเกมนะคะนักเรียนให้นักเรียนนำสมุดขึ้นมานะแล้วก็มาเล่นเกมกับครูโยเลยในเกมที่มีชื่อว่าสำนวนชวนคิดนั่นเอง ครูโยก็จะมีภาพสำนวนให้นะครับก็เป็นการใบ้คำดีกว่านะจากภาพเนี่ยคือสำนวนใดก็มีกิ้งก่ามีด้ายแล้วก็มีก้อนทองให้นักเรียนนะสืบค้นหาได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกมครูโยจับเวลา10วินาทีนะครับเริ่มเลย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลานะคะครูโยเฉลยนะ ก็คือกิ้งก่าได้ทองนั่นเองครับตรงตัวเลยนะหมายถึงคนที่พอมีลาภยศเงินทองแล้วทำตัวยิ่งจองหองทนนตนนะครับลืมกำพืชฐานะเดิมของตนเองนั่นเองเนาะเพราะว่ากิ้งก่าจริงๆมันไม่ต้องสวมทองมันไม่ต้องได้ทองก็ได้เพราะกิ้งก่ามันเป็นสัตว์เนาะมันก็เหมือนแบบการหลงระเริงอะไรแบบนี้นะครับนักเรียน ต่อไปใบภาพที่2นะครับมีคำว่าจับ มีคำว่าเสือมีคำ มีรูปอะไรเอ่ยรูปสองมือแล้วก็มีคำว่าเปล่านี่เอง ให้นักเรียนเอามารวมกันนะง่ายมากๆเลยจับเวลา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลานะครับเฉลยนะครับก็คือตับเสือมือเปล่านะครับหมายถึงการทำประโยชน์ใดๆนะครับโดยไม่ต้องลงทุน โดยอาจใช้ความสามารถหรือทรัพยากรของคนอื่นนะคะเพื่อให้ตนเองเนี่ยได้ประโยชน์นักเรียนลองดูสิเวลาจับเสือจริงๆการจับเสือมือเวลาเราใช้มือเปล่าในการจับเสือยากนะมันต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมครับแต่อันนี้มันคือสำนวนที่เหมือนเปรียบเปยนะครับว่าคือเวลาเราจะหวังผลประโยชน์จากคนอื่นเนี่ยก็คือแบบเราใช้คนอื่นโดยเราไม่ต้องทำอะไรแบบนี้นะครับ สำนวนสุดท้ายนะ ก็จะมีรูปภาพให้นะครูโยไม่บอกดีกว่าเพราะว่าบอกก็จะนักเรียนก็จะได้นะมี4รูปนะจับเวลา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะครับเฉลยเลยอันนี้ง่าย นะกิ่งทองใบหยกนะครับตรงกับภาพเลยนะหมายถึงของสองสิ่งที่ดูดีนะครับมีคุณค่าเสมอกันเหมาะสมกันมาใช้นะครับได้เหมาะสมกันมากนะครับใช้แก่ชายหญิงที่กำลังจะแต่งงานก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ เป็นการอวยพรคู่บ่าวสาวนะครับนักเรียนขอให้ พวกเธอนะครองรักกันยืนยาวกิ่งทองใบหยกเลยแล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเป็นต้นนะจ๊ะเด็กๆอันนี้ก็อวยพรในงานแต่งงานมงคลสมรสนะครับ สรุปกันดีกว่านะครับนักเรียนสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเนี่ยก็คือถ้อยคำที่มุ่งสอนใจหรือเป็นคติสอนใจให้ประพฤติแต่สิ่งที่งามนะครับลักษณะเป็นข้อความสั้นๆกระชับคมคายคล้องจองกันจดจำง่ายมีความหมายลึกซึ้งนะครับส่วนใหญ่เป็นเชิงเปรียบเทียบเปรียบเปยนั่นเองครับ นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดที่ครูโยมอบหมายงานด้วยนะครับครูโยก็จะสั่งงานผ่านไลน์ประจำกลุ่มห้องเรียนนะครับให้นักเรียนโปรดติดตามแล้วก็ถ่ายรูปนะครับงานของนักเรียนส่งในอัลบั้มของตนเองนะครับแล้วก็ถ่ายรูปการที่นักเรียนดู YouTube ของครูโยนะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งมาในอัลบั้มด้วยนะเพราะว่าครูโยจะได้ทราบว่านักเรียนเนี่ยทำจริงไม่ได้ลอกคนอื่นนะ ก่อนจากกันนะครับครูโยขอฝากข้อคิดดีๆครับเกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับวันนี้ครูโยขอลาไปก่อนแล้วพบกับครูโยในคลิปหน้าสวัสดีครับเด็กๆ